พาคุณไปที่นั่น ออกไปดู ลองดูสิ อัศวิน ทัศนียภาพริมถนน เพลิดเพลินไปกับทิวทัศน์
ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหม รับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กัน
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์สมัครสมาชิกอ
ไม่ขอ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็รักคุณ
อะไรตอบฉัน ไม่เคยต้องการ
สวัสดีทุกคนอ กลับสู่ช่อง Thai Kam Trip เพิ่งกินข้าวเที่ยง กะเพราหมูกรอบกุ้ง อร่อยมาก
ไม่มีข้อแม้ ฉันการันตี
พบร้านอาหารมากมาย
ไม่เคยผูกมัด
Google ไม่มีมัน
ไม่เคยเศร้าสี
ร้านอาหารโปรดอย่าลืมโพสต์ร้านค้าของตนบน Google Maps
แค่อยากทำอย่างนี้อยากทำอย่างมันก็เท่านั้นเอง ไม่ต้องเกรงใจอะไรฉัน
เพราะผมไม่คุ้นเคยกับสถานที่นี้
แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหม
ฉันแค่เชื่อสัญชาตญาณของฉัน
ความใส่ใจที่เอามาให้กัน
ค้นหาอาหาร
ไม่ขออะไรตอบฉันไม่เคยต้องการ
วันนี้เราออกเดินทางสู่โลก
อืม เหมือนเป็นเหตุผล
พาคุณไปพบกับผลงานของ Alex Pesep
ที่ง่ายเกินไป
ตั้งอยู่บนถนนสุขสวัสดิ์วัดสาคลา
เหมือนจะแอบแฝง
เอชจี สองจุดยี่สิบเก้า คิว สี่ร้อยสิบ ห้าถนน Suk Sawat-wat Sa Khla ตำบลแหลมฟ้าผ่า
ต้องการอะไร
อำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการหนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบ
แต่ถ้าเธอเป็นฉันถ้าเธอเป็นมองจากมุมนี้ไป
ฉันพบข้อมูลบางอย่างบนอินเทอร์เน็ต
เธอจะรู้ว่ามันสุขใจ แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหมรับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กัน
อเล็กเฟสวงเล็บเปิดชื่อจริงพัชรพลแตงนิ่มวงเล็บปิด เป็นศิลปินกราฟฟิตี้ชื่อดังชาวไทยเกิดเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ไม่ขอ อะไรตอบฉัน
ปัจจุบันอาศัยอยู่ในกรุงเทพอ
ไม่เคยต้องการ
เอ อ่า
ผลงานของเขาส่วนใหญ่อิงจากภาพ
ฉันยินดีให้เธอ
มองมองมองดูเธอมาตั้งแต่อนุบาลแอบส่งยิ้มให้เธอในทุกสถานการณ์ต่อให้เธอจะต้องแต่งงานแต่ตัวฉันขึ้นคานความรักของฉันจะเป็น
เด็กที่สวมชุดกระต่าย และมีตาที่สาม
legend เป็นระดับตำนาน
ซึ่งสะท้อนถึงความกังวลเกี่ยวกับอนาคต
ก็ขอแค่เพียงได้มองไม่หวังที่จะครอบครองแค่นี้ก็เป็นความสุขของฉันที่ได้คอยมองเธอเอ้ยเฮ้ยยิ้มเบาๆก็พอเอ้ย
ผลงานศิลปะของเขาได้รับอิทธิพลอย่างลึกซึ้งจากสภาพ
เธออย่าทำหน้างอเด
แวดล้อมในเมืองของกรุงเทพอ
รอยยิ้มของเธอน่ะทำให้โลกนี้มีชีวิตดูสดใสอู้ อู้ baby ฉันไม่เคยหวังให้เธอต้องมารัก
และเขามักจะสร้างสรรค์ผลงานบนอาคารร้าง
ไม่ว่าวันไหนฉันพร้อมจะเป็นที่พัก
ถ้าเธอเป็นฉัน
ประวัติ
มองอย่างที่ฉันมอง จะรู้ว่าเป็นสุขที่ได้ทำอะไรอย่างนี้ให้เเธอ
อเล็กเฟสสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขา
แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหม
ศิลปกรรมประยุกต์จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้า
รับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กัน
คุณทหารลาดกระบังในกรุงเทพอ
ไม่ขอ อะไรตอบฉันไม่เคยต้องกา
ภูมิหลังด้านสถาปัตยกรรม
ร ได้รักก็พอเพียงเท่านั้นจากใจจริงของฉัน
ของเขามีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อการสร้างสรรค์งานศิลปะของ
รับมันไปความใส่ใจอยากแค่เพียงให้เธอ
เขาเขามักจะได้แรงบันดาลใจจากท้องถนนและอาคารร้าง
เท่านี้ก็เกินพอรักเธอไปทุกวัน
ในกรุงเทพมหานครโดยเปลี่ยนพื้นที่เหล่านี้ให้กลายเป็นผืนผ้าใบ
รู้เพียงว่าพอแล้ว
มองเธออยู่ไกลๆแค่นั้นก็พอ
สำหรับการสร้างสรรค์ผลงานของเขาอาชีพศิลปินของเขา
รับไปก็แล้วกัน
แม้โลกจะหมุนไปแต่ฉันยังรอ
ฉันยินดีให้
เริ่มต้นด้วยการสำรวจสภาพแวดล้อมในเมืองโดยเฉพาะ
ไม่อยากจะพูดเยอะแค่เธอรู้ก็พอ
การเชื่อมโยงกับประชากรในเมืองและผู้ด้อยโอกาสในกรุงเทพอ
ฉันยินดีให้ เธอ
รู้ไว้มีคนแอบชอบเธอ
สไตล์และธีมทางศิลปะ
แทบไม่มีใครรู้ไม่เคยบอก
ผลงานของ Alex Face เน้นไปที่ตัวละครสมมติของเขา
ท่าทีที่ไม่แสดงออก ก็รู้ว่าเราไกลกัน
Alex Face ซึ่งเป็นเด็กที่สวมชุดกระต่าย
ต่างมีวิชั่นกัน เลยได้แต่คิด อยู่ในใจ
โดยมักจะมีตาที่สาม
ก็ทำได้แค่คอยห่วงห่วงรักเธออยู่ห่างๆ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอีกมิติหนึ่งและจิตวิญญาณ
ช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยไป ทำด้วยใจ
ตัวละครนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากการเกิดของลูกสาวของเขา
ให้รู้ไว้ จะทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ใกล้ๆในห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ปลายๆไม่เป็นไร
ซึ่งเขาบอกว่าเธอดูวิตกกังวลเมื่อเห็นเธอครั้งแรก ซึ่งทำให้เขาไตร่ตรองถึงโลกที่เธอจะต้องเผชิญในอนาคต
ได้เท่านี้ ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่คบคนนั้นที่ใกล้ตัว
ฉันวาดภาพเด็กกบเพราะพวกเขาเป็นตัวแทนของอนาคต
หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะตาพร่ามัวมองฉัน
เขากล่าวตัวละครนี้อาจดูน่ารักแต่จริงๆ
คนที่ไกล ก็พอแล้
แล้วมีจิตสำนึกทางสังคมที่ลึกซึ้ง
ว ยังหวังเอาไว้ว่าสักวันเธอจะมามองเห็น
โดยมักจะเป็นภาพเด็กทารกที่สูบบุหรี่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ
สักครั้ง หนึ่ง ให้ฉันได้ใกล้สักนิดหนึ่งได้ซึ้งได้มองตาเธอ
ความกังวลต่ออนาคตของโลก
เพื่อเธอจะเพ้อมีใจให้กับฉัน ไม่ฝันไป
ธีมของผลงานของเขามักจะสำรวจชีวิตในเมือง
ก็ทำได้แค่คอยห่วงห่วงรักเธออยู่ห่างๆช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยไป
การเปลี่ยนแปลงทางสังคม
ทำด้วยใจ
และความท้าทายในอนาคต
ให้รู้ไว้ จะทำให้ฉันต้องกลายเป็นคน
โดยเน้นเป็นพิเศษที่สภาพแวดล้อมในเมืองของกรุงเทพอ
ที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธอ ก็แค่ใกล้ๆได้ห่วงใยได้ดูแลเธอก็แค่ปลายปลายไม่เป็นไร
และผู้ด้อยโอกาส ภาพลักษณ์ของดวงตาที่สามของเขามาจากความเชื่อ
ได้เท่านี้ ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่คบคน
ในจิตวิญญาณของเขาในช่วงวัยเด็กซึ่งแสดงถึง
นั้นที่ใกล้ตัว หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะตาพร่ามัวมามองฉัน
สิ่งที่เรารู้สึกได้แต่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาสองข้าง
คนที่ไกล ก็พอแล้
เวลาโฆษณา
ว
เพราะฉันเจอ Alex Face ในตอนก่อนต่อ ถามจริงๆไปหา
ก็ทำได้แค่คอยห่วงรักเธออยู่ห่างๆช่วยอะไรได้
ผลงานศิลปะของ Alex Face
บ้างก็ช่วยไป ทำด้วยใจ
ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงออก
ให้รู้ไว้ เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคน
ทางภาพเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงปัญหาทางสังคมอีกด้วย
ที่สายตายาวเพราะฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ใกล้ๆได้ห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ปลายปลายไม่เป็นไร
เขากล่าวว่าผ่านทางศิลปะเขาหวังว่าจะสามารถดึงดูดความ สนใจของสาธารณชนต่อสิ่งแวดล้อม
ได้เท่านี้ ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่คบคนนั้นที่ไกลตัว
ความอยุติธรรมทางสังคม และความท้าทายในอนาคต
หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะตาพร่ามัวมามองฉัน
ด้วยความสนใจในศิลปะบนท้องถนนที่เพิ่มมากขึ้นทั่วโลก
คนที่ไกล ก็พอแล้ ว
ผลงานของเขาจึงคาดว่าจะยังคงขยายอิทธิพลต่อไปในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดศิลปะในเอเชียและตะวันตก โดยสรุป Alex Face เป็นศิลปินที่มีจิตสำนึกทางสังคมอย่างลึกซึ้ง ผลงานของเขาประสบความสำเร็จในการสร้างสมดุล ระหว่างศิลปะบนท้องถนนและตลาดศิลปะระหว่างประเทศ
สถานการณ์ลำบาก แต่ขาดจากคนก็คงไม่ไหว
ผ่านการออกแบบตัวละครและธีมเมืองที่ไม่เหมือนใครผล งานสร้างสรรค์ของเขาไม่เพียงสะท้อนถึงประสบการณ์ส่วน
ที่สองเราคุยกันอยู่
ตัวเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงประเด็นทางสังคมในวงกว้างด้วย
เดียวใช่ไหม
ซึ่งสมควรได้รับความสนใจเพิ่มเติม
ไม่มีสิทธิ์จะหวงไม่มีสิทธิ์ทวงความเป็นเจ้าของไม่มีสิทธิ์
นิทรรศการและอิทธิพลระดับนานาชาติ
ครอบครองสักเสี้ยวหัวใจ มันแค่เกิดคำถามขึ้นมาจากความหวั่นไหว
ผลงานของ Alex Face ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศไทย
รู้ฐานะของฉันแค่คนคุยแต่คุยแค่ไหนถึงจะได้ของ
เท่านั้นแต่ยังได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติอีกด้วย ตัวอย่างเช่นเขาจัดแสดงผลงาน Mythical Creatures
กัน หรือเป็นแค่ฉันที่จริงจังจนกลายเป็นรักเธอ
ที่ Vertical Gallery ในปีสองพันสิบเก้า กลับมาที่ Gallery อีกครั้งเพื่อ
ความรักครึ่งครึ่งกลางกลางช่วยเลือกทางให้ฉันเธอ
จัดนิทรรศการ The Faces ในปี สองพันยี่สิบสองและได้รับความ
มันเจ็บไอ้ความค้างคาแต่ไร้ปัญญาจะตัดใจ
สนใจจากนิทรรศการเดี่ยวครั้งแรก Impatience ใน นิวยอร์กซิตี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นิทรรศการเหล่านี้แสดงให้เห็นถึง อิทธิพลของเขาในชุมชนสตรีทอาร์ตระดับโลก
เธอคิดจริงจังหรือเปล่า ก็ฉันแค่เพียงแค่เหลือแค่เงา ความไม่ชัดเจนมันร้าว มันเจ็บจนเหมือนจะตายรู้ไหม ไม่มีสิทธิ์จะหวงไม่มีสิทธิ์ทวงความเป็นเจ้าของ
เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ
ไม่มีสิทธิ์ครอบครองสักเสี้ยว